เอาละครับคุณผู้ชมครับแหมเบรกที่2ของสนทนาชายทุ่งแล้วครับก็เดี๋ยวอาจารย์จะพาไปดูว่าในแปลงนี้มีอะไรผิดปกติและไม่ดีครับ
นี่ ครับ นี่คุณแจ็ค นี่คุณดูหย่อมนี้คุณอย่าเข้าไปไกลอย่าไปบังตรงนี้นะเห็นไหม
ครับ ตรงไหนเอ่ย
ในขณะข้าวทั่วไปเนี่ยคุณยังเห็นว่าออกรวงแล้วเขียวใช่ไหม
ครับ
แต่หย่อมนี้คุณจะเห็นว่ามีสี
น้ำตาลบ้างเหลืองๆบ้าง
ใบเนี่ยเป็นสีฟางแห้งเลยนะ แห้งไปทั้งหย่อมเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ครับเขาเรียกว่าโรคขอบใบแห้งเดี๋ยวผมจะเด็ดให้คุณดูนะ
อ๋อ
คุณยืนดูคุณยืนลุ้นไป เดี๋ยวผมจะหาให้ มันอยู่นี่
นี่ไงตรงนั้นไงอาจารย์
อันนี้จะชัดที่สุด
โอ้
จะให้คน
ขอบใบแห้งจริงๆอาจารย์มันแห้งเริ่มตั้งแต่ขอบ
จะ นี่เห็นไหมเนี่ย มันจะแห้งจากขอบใบเข้ามา
นี่ฮะ มันเริ่มตั้งแต่ขอบใบเข้ามานะอาจารย์ข่อบใบแห้งจริงๆ
ใช เมื่อกี้ผมไปเด็ดมาไว้แล้วอันนี้ก็ยิ่งชัดใหญ่เลยคุณแจ็คเนี่ย
ครับ
เห็นไหมฮะ มันจะแห้งจากขอบใบเขา
มันจะเข้าทำลายแต่เฉพาะใบเหรอฮะลำต้นนี่ไม่เข้าทำลายใช่ไหมอาจารย์
ส่วนมากมันจะทำลายที่ใบ
อืม
นะฮะอันนี้ก็เป็นเชื้อแบคทีเรียที่น่ากลัวมากครับ
ครับ
และสังเกตดูอันนี้ยังดีนะมันเป็นช้าแล้วนะ
อืม
ถ้ามันเป็นเร็วกว่านี้นะคุณแจ็ค จบเลยครับ
ไม่ได้ข้าวเลยใช่ไหมฮะ
เพราะว่าใบข้าวนี่จะแห้งหมดแล้วการออกรวงจะน้อยมากแล้วคุณดูในหย่อมนี้เนี่ยการเกิดรวงรวงจะเล็ก
อืม ครับ
รวงจะเล็กมากๆอันนี้ก็เป็นโรคที่เรียกว่าโรคขอบใบแห้ง
ถ้าเป็นแล้วแก้ปัญหาได้ไหมอาจารย์
นะ โอ้เป็นแล้วแก้ยากจริง
โอ
เพ้ราะฉะนั้นนี่อย่างนี้เขาส่วนมากเขาจะต้องป้องกันไว้ก่อน
ฉีดพ่นป้องกันก่อน
ทีเขาก็เอาเชื้อเอาสารป้องกันกำจัดอย่างแบคทอลอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
มาฉีดป้องกันไว้นี่
ไอ้เจ้าขอบใบแห้งนี่มันจะเกิดช่วงเดือนไหนอาจารย์
มันจะเกิดระยะข้าวแตกกอเนี่ยจะเป็นเยอะ
อ๋อครับ
นะฮะแล้วก็แล้วแต่เพราะคือสมัยก่อนเราพูดเป็นเดือนได้แต่เดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยพูดเป็นเดือนแล้วเพราะอะไรรู้ไหม
อืม อืมครับ
เพราะว่ามันนาข้าวมันแล้วแต่ใครเริ่มทำคนนู้นทำสมัยก่อนเนี่ยปลูกพร้อมกันเกี่ยวพร้อมกันเลิก
พร้อมกันอันนั้นนับเป็นเดือน
เดี๋ยวนี้ไม่เป็นอย่างนั้นแล้วมันจะเยอะ
ครับนับเป็นระยะดีกว่าใช่ไหมฮะ
ใช่ ทีนี้เมื่อกี้นี่ ท่านโปรดิวเซอร์ท่านก็เดินมาคุยกับผมสิ
ครับ
แล้วท่านก็บอกไอ้ข้าวมันเป็นอะไรเดี๋ยวผมจะหยิบให้คุณดูนะ
อืมครับ
เดี๋ยวหยิบให้คุณดูนี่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 โอ้โห คุณแจ็คครับอันนี้โอ้โหนานๆจะได้เห็นเอ้า ปึ๊กนี่ นี่
โอ้โหอันนี้ไหม้เลยครับคุณผู้ชมครับ
นี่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 
โอ้โห
เห็นไหมว่ารวงจะไม่โผล่แล้ว
ครับ
อันเนี้ย เขาเรียกว่าโรคเมล็ดด่าง
อืม
ความจริงนะไอ้โรคเมล็ดด่างนี่จริงๆนะเหตุมันมาจากเชื้อนี้ก่อนที่ใบเนี่ย
ครับ
มันจะเกิดอาการเขาเรียกว่ากาบใบเน่า
อืม
พอกาบใบเน่าปั๊บ เมล็ดนี่คุณจะเห็นว่าเชื้อราใช่ไหมเนี่ยขาวฟูฟ่องเลย
ครับ อืม
จริงๆแล้วโรคเมล็ดด่างของข้าวนี่มีเชื้ออยู่ทั้งหมด6ชนิด
ครับ
เฮลมินโทสปอเรียมเคอร์วูลาเลีย
ครับ
นะฮะสมัยผมเป็นอาจารย์นี่ให้นิสิต ทำปัญหาพิเศษ บอกว่าถ้าเมล็ดมาออกสีดำอย่างนี้ไปเลี้ยงเชื้อที่เชื้ออะไร
อืม ฮะ
ถ้าเมล็ดออกขาวๆน้ำตาลอ่อนๆหน่อยเชื้ออะไรแต่โดยสรุปแล้วมี6เชื้อด้วยกัน
อืม โอ้ครับ
สมัยก่อนไม่มีนะ
ครับ
เจอครั้งแรกเมื่อผมทำวิทยานิพนธ์เจอครั้งแรกที่จังหวัดกาญจนบุรี
อืมเชื้อนี้นะฮะ
ที่ท่ามะกา
เออก็มันก็จะทำให้เป็นแบบไม่ไหม้แบบนี้นะอาจารย์
มันจะเป็นจุดสีน้ำตาลเห็นไหม
เออ
พอมันเป็นจุดสีน้ำตาลเนี่ยคุณแจ็คเวลาเมล็ดเวลาคุณไปสีเนี่ยมันจะแตกหักหมด
โอ้ครับ
มันจะเป็นข้าวด้อยคุณภาพแล้วเวลาคุณเกี่ยวไอ้เมล็ดข้าวแบบนี้นะปนเข้าไปกับข้าวปกติ
ครับ
ถ้าในกองข้าวนั้นมันมีความชื้นนะ
อืมมันก็เจริญเติบโตได้อีก
เชื้อนี่มันจะแพร่ไปอีกเดี๋ยวคุณต้องเก็บเอาไว้เผื่อคุณต้องเก็บไว้เดี๋ยวเผื่อเขาจะถ่ายไง
เดี๋ยวดูข้างใน อ๋อ
เดี๋ยวเผื่อเขาจะถ่ายใกล้ๆให้ชัดไง
ครับ แหมไม่ใช่ไปซนแกะมันทั้งหมดใช่ไหมฮะ
คุณแจ็คแกะเกือบหมดแล้วด้วยท่านผู้ชมครับ
<laughs> โอเคครับแล้วอย่างนี้อาการแบบนี้อาจารย์แก้ปัญหาทันไหมอาจารย์
แก้ยังไง คืออย่างนี้ครับ ถ้าจะไม่ให้มีอาการแบบนี้เนี่ยตอนระยะข้าวก็เรียกข้าวตั้งท้อง
ครับ
ข้าวตั้งท้องจะเริ่มชูรวงเนี่ย
อืม
ปกติเราจะต้องฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดเชื้อรา
อืม
นะฮะ ดูเอสโตรบี้นี่ในนาข้าวเนี่ยส่วนมากเขาจะครอบคลุมไว้
ครับ
นะครับนี่ก็เป็นโรคชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าโรคเมล็ดด่าง
อืม
แต่มันไม่ได้มีเฉพาะโรคแค่นี้นะคุณแจ็ค
มีอีกเยอะแยะเลยเหรอฮะอาจารย์
เมื่อกี้ตอน ผมไปเด็ดเมล็ดด่างผมเห็นโรคสวยอันนี้ก็ด่างเหมือนกันเนี่ย แต่อันนี้น้อยเบากว่าเมื่อกี้
อย่างนี้ถ้าผมทิ้งไว้อย่างนี้ไม่ได้ไหมฮะ
ก็
ต้องเก็บไป
ต้องเก็บไว้เพราะเดี๋ยว
เผาทำลาย
ไม่เพราะเดี๋ยวเขาจะถ่าย
อ๋อไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าเป็นชาวนา
<laughs> เขาจะต้องถ่าย ครับ
หักแล้วก็มาทิ้งไว้อย่างนี้ได้มันจะโรคมันจะนี่ไหมฮะ
มันเชื้อมันก็ปลิวอยู่แถวนี้
เอาไปเผาทำลายนะฮะ
แต่ที่จริงในนาข้าวมันก็เยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นปกติเนี่ยเราพูดว่าเผาทำลายเนี่ย
อืม
มันก็ทำยากเพราะฉะนั้นผมยังบอกว่าไอ้คนที่เขาปลูกข้าวแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ใช้สารเคมีอะไรเลยนะ
ใช่ อืม
ไม่ใช่อะไรเลยเขาก็ได้ข้าวคุณแจ็ค
อืม
แต่เขาก็ได้ข้าวแบบนี้
ครับ
ปนเข้าไปก็มี
ครับ
เมล็ดเสียเขาก็ทิ้งไป
แหมมันจริงๆแล้วน่าตามติดชีวิตคนอินทรีย์เหมือนกันนะอาจารย์นะ
โชคดีเพราะงี้
ครับ
โชคดีที่บางทีเขาไม่รู้
อืม
ว่ามันเป็นอะไร
ครับ
เสียเขาก็ทิ้งไป ไม่เสียเขาก็บอกเขาก็ได้ข้าวนี่ไง
โอ้ ครับ
มันก็แล้วแต่
อืม
ทีนี้ถามบอกว่ามีสารธรรมชาติมาทดแทนในการป้องกันโรคนี้ไหม ก็ยังไม่มี
ครับ
นะฮะแต่อันนี้ถ้าถือว่าเป็นน้อยกว่าเห็นไหม
เออน้อยนะฮะอันนี้โอ้โหเทียบกับอันนี้แล้ว
เป็นน้อยกว่า อันนี้จะเยอะเลย
เยอะมาก
แล้วเชื้อรานี่ฟูฟ่องเลย
ครับ
เห็นไหมฮะอันนี้ก็โรคเมล็ดด่างคุณถือไว้นะ
อืม
เดี๋ยวผมจะไปหาบางโรคมาให้คุณดูอีก นี่คุณแจ็คโอ้โหนี่ชัดมากเลย นี่ อย่างนี้เขาเรียกว่าโรคใบไหม้ของข้าว
โอ้เนี่ยตามใบมันนะฮะคุณผู้ชมครับ
แล้วคุณเห็นไหมหัวแหลมท้ายแหลมใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยเวลาเป็นแผลนะ หัวจะแหลมท้ายแหลมไปตามความยาวของใบข้าว
อืม
และตรงกลางแผลนะ ท้ายสุดกลางแผลจะเริ่มเป็นสีเทาแต่ไอ้โรคนี้พอเป็นนะคุณดูตรงนี้คุณดูสองแผลนี้
ครับ
พอเป็นแล้วมันจะลาม
ครับ
เนี่ยแต่ปล่อยสักพักเนี่ยใบมันจะไหม้ละ
โอ้มันจะมารุเต็มหมด
มันจะลามถึงกัน
อืม
เพราะมันมีอีกโรคหนึ่งใกล้เคียงกันอันนี้แต่แผลไม่ลาม
ครับ อืม
มันเป็นจุดเขาเรียกโรคใบจุดสีน้ำตาล
ครับ
ต่างกันแต่ทีนี้ถามบอกว่าไอ้ข้าวอยู่ระยะนี้แล้วเนี่ยเขาจะฉีดยายังไงเขาจะป้องกันยังไง
เออ
เขาไม่ทำแล้ว
เอาปล่อยเลยเหรอฮะ
ต้องปล่อยแล้วเพราะว่าฉีดไปก็ไม่คุ้มแล้วข้าวออกรวงใกล้จะเกี่ยวแล้ว
คือ ว่ากันใหม่ในรอบหน้าเลย
ใช่เพราะฉะนั้นโรคพวกนี้ถ้าป้องกันเนี่ยต้องป้องกันตั้งแต่ระยะเป็น
รอบนี้ปล่อย เนิ่นๆ
ข้าวกล้า
อืม
แต่ระยะข้าวกล้านี่ถ้าทำลายใบถูกทำลายอย่างนี้จบเลย
ครับ
แล้วก็แตกกอแล้วก็ตอนข้าวตั้งท้อง
ครับ ทีนี้อาจารย์
ครับ
โรคในนาข้าวเนี่ยมันเยอะขนาดนี้แล้วถ้าเกิดเกษตรกรจะปลูกใหม่รอบหน้าจะฉีดต้องฉีดอะไรบ้างที่มันครอบคลุม
คือต้องดูอย่างนี้ ต้องดูว่าในนาเนี่ย
ครับ
เวลานี้เราเจอปัญหาอะไรหนักมาก
อืม
แล้วต้องไปเอาข้าวพันธุ์นั้น
บันทึกไว้ อืม
เพราะข้าวบางพันธุ์อ่อนแอต่อโรคใบไหม้
ครับ
อย่างกข21 23เนี่ยโอ้โหปลูกเมื่อไหร่ละใบไหม้กินเละเลย แต่บางพันธุ์อย่างพันธุ์สุพรรณบุรีอะไรนี่มันก็อาจจะไม่ค่อยเป็น
ครับ
แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นต้องดูว่าข้าวที่เราปลูกเนี่ยมันมีปัญหาอะไร
อืม
ผมถึงบอกไงว่า คนพูดถึงปลูกข้าวปลูกข้าวชาวนาชาวนา แต่ถ้าคุณไปเรียนโรคข้าวเพราะว่าผม รับราชการอยู่ผมสอนวิชาโรคข้าว
ครับ
เราถึงได้เห็นเยอะแยะแต่ว่าบางคนเข้ามาดู ถ้าเป็นคุณดู
เฉยๆอ่ะก็ผมก็ไม่
คุณบอกอ้าวก็ข้าวก็ออกรวงดีนี่ก็เห็นคุณก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นอะไรใช่ไหม
<laughs> ใช่ ฮะ อืม
งั้นแล้วแต่
แล้วแต่มุมมองแล้วแต่คนมองอ่ะ
ทีนี้ชาวบ้านเขาไม่สนใจทีนี้ถ้าฉีดไม่ฉีดต้องดูว่ามันคุ้มป่ะแต่อย่างนี้เขาไม่ทำแล้ว
อืม ครับ
ข้าวนี่ถ้าจะช้าสุดก็ข้าวตั้งท้อง นะฮะต้องป้องกันไว้
อืม งั้นก็ไว้รอบหน้าแล้วกันสำหรับนาผืนนี้นะฮะ
ครับ
รอบหน้าค่อยฉีดป้องกันหรืออะไรกันก็ว่าไปเผื่อจะคุ้มค่ากว่านี้โอเค
ครับ ครับ
ก็มีหลายโรคเลยการปลูกข้าวนี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะอาจารย์
ครับ ไม่ง่ายไม่ง่ายถ้าจะเอาให้ได้ผมดิสูงๆก็ไม่ง่าย
เออ เออ
เนี่ยแต่ถ้าคุณมองไปเนี่ยในนาคุณจะเห็นเลย บางยอมเขียวบางยอมเหลืองแล้วแถมเมล็ดข้าวบางเมล็ดเอ๊ะเขาวที่แล้วเราให้ดูกันแล้วไม่ใช่เหรอหญ้าข้าวนกอ่ะ นะที่มีหางอีกต่างหากอ่ะนะฮะ
ครับ
ก็เดี๋ยวผมคุณอยากดูไหมเล่าเดี๋ยวผมจะหาให้ดู
โอเคอาจารย์เดี๋ยวครับหมดเวลาช่วงนี้ซะแล้ว
ฮะ หมดเวลาแล้วเหรอโอ้โถ
เดี๋ยวเรามา ตอบคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านที่ยังค้างคาอยู่
ได
ในช่วงหน้าครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับ
้ สักครู่ครับ